EP สี่สิบสี่ หมาดำที่ต้นยาง สมัยก่อนตอนที่ดิฉันยังเป็นเด็ก อายุประมาณสิบสามปี บ้านเดิมของดิฉันอยู่วังโบสถ์ ห่างจากตัวเมืองประมาณ เจ็ดถึงสิบ กิโลเห็นจะได้ สมัยก่อนยังไม่เจริญเท่าไหร่ มีต้นไม้ ไร่กล้วย ไร่อ้อย และต้นยางขึ้นอยู่เป็นทิวแถว ตามข้างถนนที่เป็นลูกรังสีแดง ตลอดเส้นทางยังไม่มีไฟฟ้า มีแต่ตะเกียงจากบ้านคนที่อยู่กลางไร่ส่องแสงริบหรี่เท่านั้น ถ้าวันไหนมีงานวัด ส่วนใหญ่ก็จะรู้จากชาวบ้านที่เป็นแม่ค้าอยู่ในตลาดนั่นเอง เป็นคนบอกต่อๆกันไป พอถึงวันงาน ผู้ใหญ่บ้านก็จะใช้ลูกน้องมาช่วยกันทำตะเกียงมัดติดกับง่ามไม้ แล้วเอาไปไว้ตามริมทางลูกรัง เพื่อที่จะได้มีแสงสว่างในการเดินทางไปเที่ยวงานที่วัด ครอบครัวของดิฉันมีฐานะปานกลาง อาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่ก็คือทำนา แต่ว่ายังมีอีกอาชีพหนึ่งที่พ่อแม่ทำด้วย คือการขายลูกโป่งตามงานวัด ดิฉันกับพี่ชายซึ่งอายุไล่เลี่ยกับดิฉัน จะมีหน้าที่ไปเดินขายรอบๆงาน ส่วนพ่อก็จะนั่งขายอยู่กับที่ โดยขายไปด้วยอัดแก๊สใส่ลูกโป่งไปด้วย ส่วนมากพ่อจะกลับก่อน หลังจากที่อัดแก๊สใส่ลูกโป่งจนหมดแล้ว ให้ดิฉันกับพี่ชายไปเดินขาย เพราะพ่อเป็นห่วงแม่กับน้องสาวคนเล็กที่อายุยังไม่ถึงขวบ ซึ่งอยู่ที่บ้าน โดยพ่อจะทิ้งรถจักรยานไว้ให้ขี่กลับบ้านกันสองคน ประมาณตีหนึ่งกว่าๆ มหรสพในงานก็เลิก เราสองคนพี่น้องก็เตรียมตัวกลับบ้าน ยายที่นั่งขายถั่วอยู่ข้างๆ ก็เอ่ยถามขึ้นว่า เออ บ้านพวกเอ็งอยู่แถวไหนกันล่ะ พ่อเขาถึงปล่อยให้กลับกันเอง อยู่วังโบสถ์จ้ะยาย พอดิฉันบอกว่าอยู่วังโบสถ์ ยายก็อุทานอย่างตกใจ เอ็งทำไมไม่กลับบ้านให้เร็วกว่านี้ เขาว่ากันว่าที่วังโบสถ์มีคนถูกผีหลอกไม่ใช่หรอ ถ้าพวกเอ็งไปถึงสามแยกแล้ว เห็นอะไรก็ห้ามทักนะ มีคนเขาเจอดีกันมาแล้ว ดิฉันหัวเราะออกมาอย่างคนเสียมารยาท แล้วยังพูดอีกว่า หนูไม่เคยเห็นสักที ถ้าเห็นบ้างก็จะเป็นไรไป เออเออ ยายพูดอย่างรำคาญ ดิฉันกับพี่ชายก็ปั่นจักรยานรีบกลับบ้านกัน บรรยากาศระหว่างทางดูวังเวงและเงียบ มีลมเย็นพัดวูบมา ทำให้ดิฉันเสียวไปถึงสันหลัง ตะเกียงที่จุดไว้เรียงรายตามทางก็ดับไปเกือบหมดแล้ว และแน่นอน มันจึงมีแต่ไฟฉายอันเดียวเท่านั้นที่ให้แสงสว่างอยู่ พอถึงสามแยกต้นยาง ดิฉันกับพี่ชายก็ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะคิดถึงคำที่ยายคนนั้นพูดที่วัด แล้วมือของดิฉันก็ดันส่องไฟฉายไปที่ต้นยางทีละต้น ทีละต้น ให้ตายสิ มีหมาดำตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากข้างต้นยาง แล้ววิ่งไล่ตามรถของดิฉันมา ดิฉันบอกให้พี่ชายปั่นรถให้ไวที่สุด แต่ยิ่งปั่นมันก็ยิ่งวิ่งตาม และตอนนี้มันก็ไม่ใช่หมาธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะตัวมันเริ่มสูงขึ้น สูงขึ้น จนดิฉันทำอะไรไม่ถูก แต่ไฟฉายเจ้ากรรมก็ส่องไปที่หมาดำตัวนั้นตลอดเวลา พี่ชายของดิฉันรีบปั่นรถอย่างเร็ว ปากก็ร้องบอกว่า อย่าไปมองมันสิ ฉายไฟไปข้างหน้า แต่สมองของดิฉันก็ไม่ได้รับรู้ที่พี่ชายบอก หมาดำตัวนั้นก็ตัวสูงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนสติสัมปชัญญะของดิฉันขาดลง ฉันร้องกรี๊ดสุดเสียง ของทุกอย่างหลุดมือ พี่ชายของดิฉันหยุดรถทันที เพราะไม่มีไฟฉายส่องทาง ดิฉันตัวแข็งทื่อ นั่งอยู่กับที่ พี่ชายของดิฉันจึงรีบมาจับตัวดิฉันไว้ แล้วหยิบพระที่ติดกับสร้อยคอ ออกมาสวดมนต์พร้อมกับบอกว่า ขอให้ไปผุดไปเกิดเถอะนะ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย หมาดำตัวนั้นก็หยุดมองดิฉันและพี่ชาย สักครู่แล้วเดินหายเข้าป่ายางข้างทางไป พอกลับถึงบ้าน ดิฉันก็นอนซมเป็นไข้ พ่อต้องไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อที่วัดมาให้อาบ ดิฉันจึงหายไข้ไปได้ แล้วคุณล่ะ เคยเจอเหมือนดิฉันหรือเปล่า